อ่ะ
แล้วล่ะบ่
อืม
โอ้เขาถ่ายจนว่าอัน จนสิจุ
คิวคิว
หือ
ให้ข้อยถามเจ้าแหน่
ว่า
เจ้าได้ซื้อเสื้อผ้าใหม่ใส่เทื่อบ่
ซื้อเด้อล่ะแม่ข้อยไปตลาดกะซื้อเสื้อใหม่มือสองให้ข้อยอยู่เดะล่ะ
เบิ่งให้น้อง เสื้อใหม่มือสอง
เออมือสอง
เสื้อนักลงนักเรียนนี่เป็นจั่งใด
เสื้อนักเรียนแล้วเสื้อใหม่เสื้อใหม่อยู่เดะแต่ว่าเป็นมือสองเพราะว่ามันบ่
เออ เสื้อใหม่มือสอง
อืม
ซื้อเจ้าของบ่เคยมีจักเทื่อที่มีแต่ซื้อผู้อื่นลาบสาบอยู่ที่คิว
ลอกออกลอกออกก็มาปักชื่อเจ้าของ
โอ้ย
เออ
จั่งแม่นเอาความจริงมาบอกนี่คักแน่เนาะชีวิตของเราเออ
เอาก็เป็นแนวนี้แล้ว เอาได้ใหม่นี่คือคือว่าครูแจกเด้
เออ เออ
ครูแจกคือเป็นเสื้อผ้าใหม่เลย
เออจั่งได้
ใช่ เพราะว่าเป็นเสื้อผ้าใหม่เด้ครูแจกที่ว่าเป็นคอปกบัวน่ะ
อืม เกิบเด้บานเกิบเจ้าได้ใส่ดีนำเขาบ่
เกิบบ่เคยใส่เลยแบบอัน
เออ
รองเท้าอันรองผ้าใบรองเท้านักเรียนบ่ใส่ใส่แต่รองเท้าอัน
เออ
เกิบคีบแหม
ดาวเทียม <laughs> ดาวเทียม
เกิบคีบแตะนั่นล่ะ
สมัยดาวเทียมดังเด้เนาะเจ้าว่าบ่
โอ้ยบ่แม่นดาวเทียมหรอกคู่ละซาวบาทจักแม่นอิหยังแล้ว
ป๊า ดเจ้าแฮ่งคักกว่าข้อยตัวนี้ แม่ข้อยซื้อดาวเทียมให้อยู่ได
อีหลี
ปาดหัวมันไว้หมายไว้นะของข้อย
บ่บ่บ่ บ่มีดอกข้อยว่าแม่นคันได้ใส่รองเท้าสวมนี่ก็ถือว่าหรูแล้ว
อืม เอ้ย
ใส่แต่เกิบคีบเดะเดี๋ยวนี้ตีนละเปิ่มเบิด
อืมจักว่าเป็นจั่งใดว่าติ
อืม
อืม นั่งเล่นขี้ดินทรายหัวหงายหัว
เออ
<laughs> คักแน่เนาะซุเราก็ดาย
เออ